สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องต้นหลิวลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะพี่น้อง มือหนีวงหนึ่ง เขามาปฐมนิเทศนะคะ เขามาปฐมนิเทศวงพี่น้องเขาสิพะมานะอยู่ใส่วะคือพอเห็นมานะวะสวัสดีครับทำไมพี่ไม่โกนหนวดครับอืมเอาพี่น้องหามานะก็บ่เห็น สวัสดีครับคนสวย
จอยอยู่บ่ บ่
บ่กินอิ่มกินเยอะใช่ไหมเนี่ย
บ่ได้จ่อยแต่หมาดเมียงเขาดอก
เอาไม่เดี๋ยวก็จอยแหละ สักวัน เออเออ
ต้นเหลียวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เขาได้น้องรหัสแล้ว พี่รหัส
ไหน เออสวัสดีค่ะ
เป็นพี่นะ
โอ้มานาไปใส่เห็นมานาบอ
ออกมา ออกมาหมดทุกคนแล้วเด้
สวัสดีค่ะ เขาคิดถึงมานะเขาจะไปหามานะถ้ากันไปซ้อมตีปะเนี่ย
ใช่ครับซ้อมต่อเลยยาว
อ๋อ ถึงว่าเราถึงได้สละเวทีให้เธอ เอาคิดถึงมานะมานะอยู่ไหนอ่ะ
ๆมันติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย
ไม่ อันนี้เพลงแห่เทียนอุบลใส่มานะ
มานะอยู่หน้าเวทีแล้วแต่ว่าเขาแยกออกมาหมดแล้วเด้ในห้องไม่มีแล้ว โอ้ยมาเลยผ่อนหนึ่งนาทีอยู่
โอ้ยมานะอยู่ข้างบนเห็นแล้วเห็นแล้วฝุ่นฝุ่นอยู่ของเทิงฝุ่น
เดี๋ยวต้องไปเอาเกิดมาซ้อมก่อนครับทำไมไม่รอ
เอาคือบอลอสั
เดี๋ยวถามมานะลงมา
เดี๋ยวไปเอาเกิดมาซ้อมนะคะพี่น้อง
หายไป
สวัสดีวงสองค่ะ
สวัสดีแม่แอนค่ะโอ้ยสวยอีกแล้ววันนี้
หัว
เอา
ไปนั่งอยู่ในนั้นอัน
แล้ว
ไปนั่งอยู่ในนั้นมันก้วนหลายมัน
หัวหน้าแดนเซอร์
โอ้
ร้อน
ยเป็นหัวหน้าแล้ว
กับพี่เบิร์ด ใช่พี่เบิร์ดขึ้นเป็นหัวหน้าชายแดนชาย
เลิศ
แม่โดมกับครูเอได้ตำแหน่งใหม่ ไม่ได้ทำอะไรนอกจากนั่งเช็ค ห้ามขาดแม้แต่ชิ้นเดียวอุปกรณ์
โอ้เลิศเลิศเลิศเออสวัสดีค่ะถามมานะลงมาเขาหนึ่งพี่น้อง รู้สึกว่าวันนี้จะโดมสิเป็นมวนมวนๆคึกคืนจังใดก็บ่รู้โอ้ยมานะน้องพี่เอ้ยคิดถึงจั ยังเลยอืมเป็นไงบ้าง
มาหาเกือบอยู่
พ่อเป็นไหน
สบายดีฮะ
พ่อเป็นไหน
สบายดีอยู่แค่โตกันซื่อๆ
แค่เอา แค่ไม่ได้ เจ็บหนักปะ
ก็บ่เจ็บหลายเขียดขาเขียดแหน่ก็จะเอาคักเอาแหน่เนาะ
เออ
เสียงกูอยู่ไสนี่แสง
เอ้ ย
บอกเดี๋ยว
บักหลาคือรอกบหมูเถอะลูก
ใคร
บักหลามันนะ
โอ
คนรอ้ของเอื้อย
สิเอาอีหยัง
เอา ไม่เอา ไม่ได้ต้องการอะไรเลย
สิเอาอีหยัง
คิดถึงมาก
สิเอาอีหยัง เดี๋ยวเพิ่งมานี่ก่อนไปหาเกือบ
นอนหนีเลยอยู่ปะเนี่ย
แม่
โอ้ยโหลด
บองไหนพาไปเอาเนี่ยจะไปเอาเกิบยังไม่ได้กิน
เอาย่างเล่นอยู่นี่แหละเฮาเดี๋ยวกะคำ
พ่อจะไปเอาจะไปเอาเกิบ
มีแต่ผู้หาถุงเท้า
เออ
เขาจะว่าอยู่ใส่
อยู่หลัง หลังหนีหรือเปล่าหนู
บ่มีรักแต่ว่ามันก็บ่มาหาให้กูเด้เสี่ยวเกือบนี่แหม่ไปใส่เกือบเครื่องรถก็ได้
เออ เดี๋ยว บ้านบ้านไปหอดไสแล้ว
อุ้ยหอดฟันหรอบ่ใกล้จะแล้วแล้ว
ใกล้สิแล้วแล้ว
อ่าพาไปใส่เกือบแม่พาไปใส่
ไปตัดได้ไปขึ้นบ้านใหม่ไป
ยังยังยังสวัสดีครับ
น้องกำลังไปเอา
ฉันว่าเห็นลังตุ้มเธอไว้ใส่บ่แม่นจะเอาลังสีใดกลับไปแน่จะเอาสีใดกลับไปแน่มื้อน่ะสีขาวอยู่ใส่
ป้าป้าไปเอาให้น้องไปเอาให้น้อง หูซื้อว่าย่างนี่รอบที่สาม
ขาวฉันยังบ่ได้เอากลับไปได้ล่ะ มันมีอย่างในสีชมพูลังเดียวกลับลังสองกลับเป็นล่ะลังนี้งานมากกับบ่เห็น
ไม่เขาก็ซี่ให้เบิ่งอยู่เด้ไปเปลี่ยนเกิบขึ้นทั้งเวทีครูเอิ้นแล้ว
อ่าคุณแทนที่เวทีค่ะ
แล้วนอนอยู่ห้องเดิมหรือเปล่า
แมน
โอเค เขาจะมาปาร์ตี้ที่ห้อง <laughs> ปีนี้ก็ได้เต้นคือเก่าแม่นบ่เลยเฮ็ดดีเฮ็ดดี สู่เขา มานะสู่เขา แล้วเราก็จะไม่ค่อยได้เจอกันแล้วนะทีเนี้ย เอาเข้าไปแล้วเด
ดูทีมฉันดี แม่ทีมฉันดี
ไปไปเดี๋ยวพี่น้อง มานะมาถึงแล้ว โอ้ยบอกพ่อใจหายคิดฮอดคนรอคนน่ารักของพี่สาว
นี่ไง
ใส่ล่ะขึ้นไปใส่ล่ะ
อ้าว
น้องพี่น้องนั่งอยู่ทั้งพูนใส่ล่ะ
นักรบ
บักหลามานะ
นักรบเหรอ อ่าอีเต้อยู่ไหนคะเต้
ได้เห็นแค่นี้ก็มีแฮงใจพี่น้อง
แม่ ยังมาไม่หมดบางคนกับหมูเก้าเท่านี้เหรอ มีเท่านี้เหรอ
เออ เออ เอาถึกบังแล้วพี่น้อง น้องหายน้องหายมาซูมเอาอย่างเดียวค่ะตอนนี้เราอยู่ไกล
พ่อ ลูกที่วาไม่ไม่ซ้อมรำเหรอ
นี่พี่น้อง
พ่อหลงเล
นั่งอยู่พูน
ลูกที่วาไม่ซ้อมรำเหรอพ่อพ่ออ้วน
นี่แหละพี่น้องค่ะบรรยากาศวงหนึ่งเข้าซ้อม
ทำไมคือหักเนาะ
วงหนึ่งเข้าปฐมนิเทศนะคะ พี่น้อง
ไม่ใช่อ้วนหลงเหล
เอาเดี๋ยวเฮาก็สิ ไม่รบกวนเวลานะจ๊ะ
ยังหมาแคะเอ้ยคนแคะ
อุ๊ย
ผู้ได้เอาหมากระเป๋ามันนะหมอ
แม่แล้วด่าหนูอะ
ใคร
ผู้ได้เอาหมากระเป๋ามันแล่มหมอ
ลูกกาย
ที่เรียกว่าให้เป็นผู้เบิ้นผู้เดินผู้
สองคน
หมาหมาหมากระเป๋า
เดินมาเอาสิเอาชีว่าว่า
เออ
เขาเป็นหมาบูลด็อก
โอ้ยเอาบูดักอะ
ล็อกไว้เลย <laughs> อาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ